สวัสดีครับ พบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ อยู่ที่ท่ามหาราชนะฮะข้างธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ ก็วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับประทานอาหารมื้อกลางวันนะฮะที่ร้าน เอสแอนด์พี นะครับ ที่ท่ามหาราชนะฮะถ้าจะเป็นยังไงก็ติดตามชมกันนะครับ ร้านก็เปิดทุกวันนะฮะตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับ ตอนนี้ก็เข้ามาภายในร้านแล้วนะฮะตรงนี้ก็มีขายพวกขนมปังเบเกอรี่ต่างๆนะครับ อันนี้เป็นเมนูอันดับหนึ่งของโลกนะฮะข้าวซอยนะครับข้าวซอยซี่โครงหมูนะครับ ราคา 195 บาทนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเมนูหลักของเขาก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้าง S&P เรามาดูเมนูพิเศษกันบ้างนะฮะของ S&P นะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็นเซตนะฮะ ประมาณนี้ครับ ส่วนนี้ก็คือเครื่องดื่มนะฮะ เครื่องดื่มเขาก็มีหลากหลายนะครับ ก็สำหรับในหมวดของหวาน S&P เขาก็มีไอศครีมนะฮะ เป็นไอศครีมซันเดย์นะฮะ นี่ก็คือบรรยากาศในร้าน S&P สาขาท่ามหาราชนะครับ ก็มีชาวต่างชาติมาใช้บริการด้วยนะฮะ ครับ ก็ที่นั่งของผมก็ติดริมหน้าต่างนะฮะ ก็มีแดดส่องนะฮะ ก็เลยให้พนักงานปิดม่านให้นะฮะ ตอนนี้อาหารของผมก็มาเสิร์ฟแล้วนะฮะ ก็เป็นข้าวผัดอเมริกันนะฮะ ราคา 175 บาทนะครับ ก็ได้ทั้งไข่ดาว ไก่ทอดชิ้นใหญ่นะฮะ แล้วก็ไส้กรอกนะครับ ก็ทานหมดเรียบร้อยนะฮะ รสชาติเขาก็อร่อยดีนะฮะ ไก่เขาก็กรอบนอกนุ่มในนะฮะสำหรับไก่ทอดข้าวผัดอเมริกันของ S&P นะครับ ก็สามารถมาทานได้นะฮะที่ S&P สาขาท่ามหาราชนะฮะ ก็อยู่ติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ คลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ